ทุกๆคนกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมตามที่ อ่าได้ขึ้นปกไว้นะครับผมนั่นก็คือโหดที่สุดชุดนี้นะครับในเดือนนี้นะก็คือ ปีแอร์เอเมริกโอบามิยังนั่นเองนะครับผมซึ่ง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าตัวนี้เป็นยังไงนะผมว่าใคร ที่อยากจะไปเล่นน่ะสามารถที่จะเล่นได้หรือเปล่าอันนี้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่าการเสียเวลานะครับผมที่จะแลกโอบาเมยองได้ก็คือต้องมีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า บวกนะครับผมใครก็ได้นะแปดสิบเก้าแล้วก็มีเป็น โอ วี อาร์ แปดสิบแปด สองตัวนะแล้วก็ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า สองตัว แล้วก็นักเตะลีกวันหนึ่งคนนะครับผมใครก็ได้นะครับนักเตะลีกวันหนึ่งคนนะของฝรั่งเศสนะครับ เออ มา โอเคด้านของโอบาเมยองนะครับตัวนี้ก็อย่างว่านะผมขายไม่ได้แน่นอนตัวนี้เป็นตัว rare item อีกต่อไปนะครับแต่ผมบอกเลยการ์ดแม่งสวยมากโอเคนะครับไส้ในนะครับผมเท้าขวาห้าซ้ายสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โห โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถือว่าโอเคนะฝีเท้าทั้งหมดเก้าสิบห้าการยิงเก้าสิบโอ้โหแต่ว่าอ่าพลังงานให้มาแค่สี่ดาวนะถ้า skill สี่การเลี้ยงบอลแปดสิบเก้าถือว่าใช้ได้นะการควบคุมเราเก้าสิบเอ็ดนะครับการเร่งความเร็วเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเก้าโอเคการทำประตูเก้าสิบห้าโอเคใช้ได้เลยนะ stat รวมเก้าสิบนะครับ โอเค นี่นะเหมือนที่ผมบอกนะอัตราการบุกมันมันสูงนะครับแต่ว่าอัตราการตั้งรับเนี่ยต่ำมากน่าจะแบบยืนแบบไม่ลงมาเลยอะผมว่านะเออมี skill move เป็นรูเล็ตนะหุ่นยนต์ร่างกายแข็งแกร่งยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับจับมายืนฝั่งขวาเลยนะคู่ นี่นะโอบาจับบอลครั้งแรก นี่อ่ะผิวอยู่นะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ train เลยนะ โอ้โหแต่ว่า เล่นเยอะไปหน่อยนะจะหาช่อง นี่ครับโอบา นี่จ่ายให้เพื่อนก็ไม่แย่นะ เอ้ยเปิดบอลได้ด้วยนะไม่แย่นะตัวนี้ อุ้ย เดี๋ยวดูวิ่งหาช่องก่อน ก็โอเคอยู่นะ นี่นะครับ โอบานี่ไงโอเค ได้อยู่ โอ้โหเมื่อกี้จะแทงให้แล้วนะ เฮ้ยโอบาเฮ้ย ปั่นได้ไหมโอ้ เฮ้ย โอ้โหคือทำ คือทำมา อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันหลุดแล้วนะเมื่อกี้ ฝากมา โอเค ได้อยู่ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหแต่ลูกนี้เล่นสวยจัด อ้าว โอบา นี่ไง บาเด ผมบอกแล้วเองของ โอเค โอ้โหโอบาปาตรงนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหอีกแล้ว มาดิ คือเท้าซ้ายนี่แม่งแบบยังกับซ้ายห้าขวาห้านะผมบอกเลย เออแต่อาจจะไม่ได้พิ้วเท่าอีซักนะแต่คือแบบจังหวะแบบแม่งก็แบบ skill move แม่งดีแล้วก็แบบยิงมันยิงได้ไงเออ ถ้ามาไป train สักสิบอะไรเงี้ยเม็ดฟ้าอะไรเงี้ยผมว่าเอาเรื่องโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิว ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังนะครับตัวนี้ก็ ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะผมที่เราจะ อ่าไปแลกมาเก็บไว้เป็น rare item นะผมว่าตัวนี้ก็โอเคอยู่นะเคยเล่นให้เชลซีแล้วเป็นตำนานดอร์ทมุนด์โหดผมบอกเลยแลกมาคุ้มนะครับผม อาจจะไม่ได้โหดมากแต่ว่าก็โอเคเลย ก็ถ้าเกิดคิดใครชอบโอบาหรือว่าชอบแบบกองหน้าสไตล์นี้อะไรเงี้ยก็ ไปลองจับจ่ายด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ